นานๆจะเห็นถนนโล่งในวันธรรมดา
โปรดทราบผู้โดยสารที่เดินทางไปกับรถชานเมือง371กรุงเทพปลายทางปราจีนบุรี เลื่อนรถของเราที่ ที่รถสถานีเรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระ
อู่ GK กำลังทำขบวน 313 ค่ะ
ขณะนี้รถ313 A มักกะสันคลองตันหัวหมาก
ว้าว 4041 วันนี้เข้ามาทำสับเปลี่ยนในย่านสถานีกรุงเทพ วันนี้ 371 ได้อัลสตอม 4118 โอ้หนาเท่มาก เดี๋ยวไปเจอกันที่หัวหมาก 4414 เข้ามาทำ 313 ค่ะ
รถชานเมือง371กรุงเทพปลายทางปราจีนบุรีจอดเทียบขบวนรถในชานชาลาที่ 9 จะออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณครับ
T5183 จอดอยู่ในชานชาลาที่ 4 ส่วนขบวน Royal Blossom นั้นยังไม่ถูกทำขบวนยังไม่ได้เตรียม ที่เห็นอู่กำลังลากเป็นริ้วของขบวนพิเศษสินค้าที่ 985 โอ้โห อุ๊ยยังมีคนฝ่าไม้กั้นอยู่ น้าลั่นเลย โอ้โหวันนี้มันสุกร์รถติดมาก อุ๊ย ที่นี่มีส่ง ห่วงทางสะดวกกันด้วย
ไม่น้องกำลังจะบอกว่าน้องก็นั่งช้าๆ
วันนี้ 371 ล่าช้า โอ้ตอนนี้ที่สถานีคลองตัน ขบวน 371 ไม่สามารถออกได้เพราะว่าต้องรอให้ 284 เข้ามาก่อน วันนี้ 284 ล่าช้า จึงต้อง ทำให้ 371 ล่าช้าไปด้วย ปกติเวลานี้จะต้องถึงหัวหมากแล้ว ตอนนี้ 18:26 นาทีแล้ว แต่ขบวนธรรมดาที่ 284 ก็ยังไม่เข้ามา ตอนแรกเหมือนจะ รอหลีก 284 แต่ตอนนี้ก็ปล่อยขบวน 371 ออกไปก่อน ตอนนี้มีหัวดีเซลเข้าผูกกันอยู่ 4409 แล้วก็ 4103 น่าจะไปช่วยหรือว่ากำลังทำอะไรอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่ง ตอนนี้ขบวนชานเมืองที่ 371 ยังจอดสถานีหัวหมาก เมื่อกี้เห็นอันสตอมสองหัวพ่วงพหุกันอยู่ไม่แน่ใจว่าสับเปลี่ยนขบวนไหน ตั้งแต่นั่ง 371 มา เพิ่งจะเห็นวันนี้เข้าชานชาลาที่ 4 สถานีหัวหมาก น่าจะได้เวลาสัญญาณเครื่องกั้นลงแล้ว 371 ออกจากสถานีหัวหมากแล้วค่ะ ส่วนขบวน 284 นั้นยังไม่เห็นวี่แวว โอ้เสียดายสายสีเหลืองไปก่อน นะอัลสตอม 4118 ทำขบวน วันนี้ล่าช้า ทั้งแถบเลยสำหรับสายตะวันออก ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย แยกหัวหมากค่ะ โอ้ย สวยงามข้างบน แต่ข้างล่างเพิ่งจะให้สัญญาณเครื่องกั้นลง มาดูว่าจะมีส่วนไหม มาดูว่าขบวนที่มาจะเป็น 284 หรือไม่ เจ้าหน้าที่วันนี้ใช้มือลากเครื่องกั้นค่ะ เพราะว่าตัวที่เป็นออโตเมติกหักพัง สอบถามจากน้องบอกว่าน่าจะมีอุบัติเหตุ ตั้งแต่วันที่ 9 ช่วงตี 3 ตอนนี้เจ้าหน้าที่ลากออกไปแล้วค่ะ เครื่องกั้นมือ นี่คือสภาพเครื่องกั้นที่หัก ข้างบนก็เป็นสายสีเหลือง ยังฝ่าไม้กั้นกันอยู่ น่าจะเป็นขบวนโดยสารที่ 284 ค่ะ ทั้งคนเดิน ทั้งมอเตอร์ไซค์วิน ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ถ้ามีคนนำแล้วก็จะมีคนตามแบบนี้ แต่เสียงเครื่องกั้นนั่นคือดังหมดแล้ว แล้วก็เจ้าหน้าที่กั้นเรียบร้อย มาดูว่าวันนี้จะเกิดทริคของรถไฟหรือเปล่า รถไฟฟ้า Airport Rail Link สายสีเหลืองและรถไฟธรรมดา จะมาบรรจบกันที่นี่ไหม คนถ่ายก็ลุ้น ตอนนี้ 284 กำลังถึงสถานีรถไฟฟ้า Airport Rail Link แต่มี Airport Rail Link สวนไป ขบวนธรรมดาที่ 284 นั้นเข้ามาแล้ว เป็นอัลสตอมค่ะ 4304 โอ้โห โล่งเลย น้องอาม เข้าไปในสถานีหัวหมากแล้วค่ะ ขบวนโล่งเลย ก่อนจากลาก็เดี๋ยวมาดูเครื่องกั้นที่หัก หักอย่างนี้เลย นี่ค่ะ โอ้โห ลุ้นให้สวนกันก็ไม่เคยสวนสักที วันนี้ก็ค่ำมืดดึกดื่น อุตส่าห์ได้นั่ง 371 กลับบ้านช้าได้ซะนี่นะคะ บริเวณสถานีหัวหมาก สำหรับเย็นวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ